ละครสั้นเรื่องเมื่อแม่ยึดคอมพิวเตอร์ฉัน ใครคนไหนที่ขอละครสั้น FC เรามา เดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้วนั้น เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ งั้นไปรับชมกันเลยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวออกไปซื้อของดีกว่า อ้าวลิ้นจี่ลิ้นจี่ออกไปซื้อของกับแม่ไหม ไม่อ่ะแม่หนูขอ เอาไงดีเนี่ย ไม่เอาอ่ะแม่หนูต้องทำการบ้านนะอ๋อโอเคจ้า ใช้ให้ออกไปซื้อของก็ไม่ไป ไรวะเนี่ย ต้องรีบขี่ไปซื้อของซะแล้วเราเนี่ย นี่ไงถึงร้านมินิมาร์ทแล้ว โอเคเอาอะไรดีนะ เฮ้ย ตัวนี้ก็น่าซื้อ วิว้าว ตัวนี้ล่ะ ไม่อ่ะ เฮ้ยน่ากินนะ ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ ก็ ไม่เอาว่ะ ตัวนี้ โอเค ได้มาแล้ว เอาข้าวปั้น2เสร็จแล้วก็ชาเขียว1กาแฟ1ได้มาแล้ว เดี๋ยวไปหาลูกก่อนดีกว่า นี่ไง ถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวเข้าไปก่อน ลูกจะลูก อ้าวแม่ทำไมกลับมาไวอย่างนี้ล่ะเนี่ย ได้ยินเหมือนแม่จะไปซื้อของนะทำไมแม่กลับมาไวขนาดนี้ล่ะ หืแม่ แม่ก็ไปซื้อของจ้ะลูก อ้าว อะไรของแม่เนี่ย กลับมาอย่างไวเลย หวังว่าแม่จะจับไม่ได้นะ อ้าวลูกจับไม่ได้อะไรอ่ะ เปล่าแม่ แม่ไปเถอะ หนูจะได้ทำงานนะแม่ โอเค โอเค นี่จ้ะของ ค่ะแม่ เอาไปจ้าเสร็จแล้วก็ชาเขียว เอ้ย ไม่ให้ผิดจ้ะลูก นี่จ้ะชาเขียว ขอบคุณค่ะแม่ โอเค เนื่องจากแม่ให้ผิดมาแม่อย่าเมินหนูสิ โอเค เอาชาเขียว เอ้ย หนูกดผิด เอาคอฟฟี่แม่ไปเลย แม่ไม่เอาหรอกจ้ะ เอา แม่ให้เรามาเกินทำไมล่ะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูทำงานก่อนนะคะแม่ แม่ก็ แม่ก็ไปเถอะค่ะเดี๋ยวหนูทำงานโอเคไหมคะอย่ามากวนหนูก็แล้วกันถ้าได้ยินเสียงอะไรแม่ก็ช่วยออกไปหน่อยนะคะ จุจุนะคะคุณแม่ จ้าลูกจ้า โอเคจ้าลูกเดี๋ยวแม่จะช่วยจุจุนะจ๊ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยลูกไล่ให้เราอุ้ย กินข้าวปั้นอร่อยน้ำใจแหละเสร็จแล้วก็ไปเอาตังค์ ได้เงินมาแล้วเดี๋ยวไปที่ร้านมินิมาร์ทก่อนดีกว่า ต้องไปซื้อของ อาจึ๊บขี่แบบถอยหลังหลาย step เลยเนี่ยฉัน เบรกอุ้ยจบแล้ว ซื้อกาแฟ แล้วก็ขนม ไปกินดีกว่าเนื่องจากลูกก็ ทำงานเนาะ เดี๋ยวลูกทำเสร็จว่าจะพาไปที่ร้านคาเฟ่ไปเลี้ยงขนมหน่อย โอเค จอดเลยเนี่ยเราอุ้ย อ่ะเอ้ยกระโดดตึง มาถึงแล้ว เฮ้ยโอเคฉันจะชนะแล้วโอเคโอเคฉันจะชนะแล้วเหลืออีกนิดนึงก็ชนะแล้ว1 2 3เอื้อ ได้แล้วเย้ เอ๊ะลูกบอกว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรให้รีบออกห่างเลยนี่ เดี๋ยวออกไปดีกว่าเย้เย้ฉันจะชนะแล้วเย้ชนะอ่ะ ทำไมมันมีเสียงชนะอะไรเนี่ย แอบดูอยู่ตรงหน้าต่างดีกว่านั่นไงเย้แล้วอีกนิดนึงกระโดดกระโดดมันจะผ่านแล้วเย้ อ้าวลูกเล่นเกมนี่ว่ะนี่มันไม่ได้กันแล้วนี่ลูก อ่ะแม่คะเข้ามาทำไมเนี่ยหนูกำลังเรียนอยู่เลยว้ายตายแล้วลืมออกจากหน้านี่ออกไปแล้วค่ะ ลูกเล่นเกมอยู่เหรอเนี่ย ค่ะแม่ นี่ลูกหัดโกหกแม่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแม่จะงด คอมลูกมันจะปิดแชร์ ในคอม แม่คะอย่าเถอะค่ะไม่ได้แม่จะทำไม่นะ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะไปก่อนค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย แม่